โอ้โห อยู่กับสองงึมประโคนครับ Music Sound ว้า สวัสดีครับเท่าเก โอ้ นี่ครับเท่าเกเรา โอ้
นี่ครับอยู่กับเสียใหญ่ครับเนี่ย
เอ้า มาเฮ็ดหยังล่ะเอ้า โอ้ เอาโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้
อันนี้ PM 2,000 ชั่วโมงนะ หรือรับประกัน 2 ปีหรือ 4,000 ชั่วโมงนะครับเนี่ย
เด้ อะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ย
อันนี้หมายถึงดอกลำโพงนะเนี่ย
โอ้ ดอกลำโพงเหรอ
ดอกตู้บีดเออ เอาอะไรอีกตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ยันมานะครับนี่เครื่องยนต์ยันมาเออ
เออ
รีวิวเลยครับ
เออ
นี่ใช้เครื่องยนต์ยันมาโอ้ยยันมายันมาอย่าไปเบิ่งยี่ห้อยันมาก็ยันมาอะไรเออ
อ๋อ ยันมายัดฝานิสสันนะ
เออนั่นแหละ
เอาแต่งนี่มันแต่ง
โอ้โห
อันนี้พวกปั๊มตัวเดินอะไรใช้เป็นของลิวกงหมดเลยนะ
อ๋อแล้วแคเรียกี่ตัวครับเนี่ย
เออ แค่เรียหนึ่งตัวครับ roller สี่ roller สามตัวนะ
อ๋อแคเรียหนึ่งตัว
พอใช้ลิ้นอันเดียว
เดี๋ยวมาเข้าเรื่องดีกว่า โอ้ ทำไมได้มาทำเครื่องเสียงเลยครับท่าน
ใจมันรัก
เหรอ แต่ก่อนก็ชอบเหมือนกันนี่
โอ้ชอบตั้งแต่เด็กแล้วครับ
ใช่ไหม
ครับอาชีพนี้ต้องใจรัก
ต้องใจรัก ถ้าใจไม่รักเล่นไม่ได้ใช่ไหม
มันไปไม่รอดหรอกใจไม่รักครับ
มัน ไปไม่รอดเลยใช่ไหม
เครื่องเสียงมันหมดเยอะ
มันจุกจิกเด็ก
ครับ
อันนี้ มีแค่นี้ แค่นี้ แค่นี้
ถ้าแซมถ้าใจไม่รักจริงตังไม่ถึงอย่าเล่น
นี่
ใช่
แล้วหมดไปเท่าไหร่แค่เนี้ย
ก็เข้าหลักห้าแล้วครับ
อู้ เข้าหลักห้าเลยเหรอ
500 บาท
ไหนไหนอันนี้ตู้นี้เขาเรียกตู้อะไรพี่ เนี่ย
ตู้ไม้
เสียงกลางเสียงกลาง
อ๋ออันนี้เสียงกลาง เสียงกลางหมดเลยใช่ไหม
ครับ ครับ อันนี้
อ๋อ อันนี้
ก็ทำเองครับ
อู้ทำเองเลยนะ ตีตู้ตีอะไรเองหมดเลย
ใช่
สูตรเราหมดเลย
ใช่แต่เอาเครื่อง BMC ตัด
อ๋อ
โอ้เสียมิมมาแล้ว
เออเห็นมี
แล้วนี่ล่ะ อันนี้ตู้เบสวะ
ครับ
เพลงต้นไม้อ่ะ
นี่ตู้เบสสองตู้
ขอ
ต้องแบบนี้
ครับบีบีคู่
โอ
เอารถไถตุ้งครับรถตุ้งจม
้ สองตู้ครับ
ตายอ่ะเลย
แล้วข้างหน้าล่ะครับ เนี่ย
เหมือนกันครับ
ขนาดว่าเอาขี้เมาออกก็ไถยอด
อันนี้ ตู้เบสอันนี้ก็เสียงกลาง
ครับเจ้านี่เจ้านี่สวัสดีครับ
ให้ ขับกระเทนเยอะ
โอ
เจ้านี่เจ้านี่
้ อันนี้เป็นเครื่องปั่นไฟ
เอาทำไมมาเจ้านี่ โอ้
มาอ่านบทก่อน
เครื่องซีซู
พี่เมมอ่านบทก่อน
ของนิสสันนะครับ
ต้องถามพี่ชาติใส่หมวกนะครับเจ้าของบ้าน
แล้วพี่เบิ้มแล้วไอ้เครื่องปั่นไฟนี้เท่าไหร่เนี่ย
พี่ไปเอาการบ้านด้วยนะ
ก็ 50,000ครับ 20 กิโลครับ
เขาให้นั่นไหม
50,000
นี่การบ้าน
ได้ 20
ซื้อ
นะไม่
กิโล
อันนี้ซื้อแยกหรือซื้อมา
ทั้งชุด
ทั้งชุดเลย
ให้ครับ
ได้
แต่ว่าเครื่องเส้นยังไม่มาผมรอตั้งแต่6 โมงเช้าอ่ะ
50,000
นี่ไปรับการบ้านด้วยนะ
โอ้
มีการบ้านด้วย
มีได้ดอกยัง
มีการบ้านนะ
ระวังขาด
งานเยอะครับ
โละดอกอีกผมจะโละหมดแล้ว
เอ้าทำไมจะโลอีกแล้ว
เปลี่ยนใหม่
เบอร์มาแนะนำครับ power บางติ้ง power มวย
เหรอ
มาตินเลยมัน มาตินสีชแนลอ่ะโอเคมาติน
เอาเบียร์ไหม
โอ้ถ้างั้นพูด ไม่ได้เลยดิดินเริ่มรัวแล้วดิ
โอ้เครื่องเส้นมาอีกแล้ว
เครื่องเส้นครับ
โอ้ต้องเส้นก่อนใช่ไหมถึงเอาต้องเส้นก่อนใช่ไหมถึงจะเล่นได้ เอาถ้าไม่เส้นเล่นไม่ได้ใช่ไหม อ๋อมันเป็นวู้อะไรนี่เดี๋ยว อันนี้เขาชุดเครื่องปรุงบ่
ครับ
เขาเรียก ไอชุดนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
มิกตัวนี้ก็ไมค์ก็อยู่ประมาณ50,000ครับ
แล้วอันนี้เราซื้อมือสองมาบ่
ครับซื้อมา20,000ครับ
ข้างล่างเหรอครับ ข้างล่างเนี่ย
ข้างล่างก็ อันนี้รางไฟอันนี้ ไอเอฟเฟก
อืม
EQ แล้วก็คอมเพรสเซอร์
โอ้ สุดยอดดีเลยวะ เสียเบิ่มเราครับ
อย่าเรียกเสียเลยอายเขา
อู้ หมด500,000หมด500,000นะครับ ผมว่าผมเคยฟังแล้วเสียง กระหึ่มมากเลยนะนี่แค่เนี้ยอะ
โหป๋าไม่ต้องอ่านนะ
เดี๋ยวเราฟังชุดใหม่ก่อน
ใช่ไหม
ป๋านี่ชิวๆอ่ะ
โอ้ต้องมีเครื่องเส้นด้วยมันเป็น งานของเราต้องเส้นตลอดเนาะ
ใช่ครับต้องเส้นทุกงาน
เส้นทุกงาน
เสร็จงานแล้วจ้ะ
กินน้ำด้วย ยังครับ เสื้อไหนเสื้อเดี๋ยวเขาเอาให้
พลาดแล้วเจอพลาดแล้ว
อันนี้อะไรครับเนี่ย
power ครับ
อันนี้ก็ power
ครับ
ครับจีนยังไม่ตื่นตาโทรมาเนี่ย
โอ้ ต้องเปิดพัดลมไว้ตลอดวะระบายความร้อน
โบก็ต้องช่วยมันระบายหน่อยเพราะ เวลาเราแห่มันมีเครื่องปั่นมันร้อน
อืม
มาแต่เช้าเลย
ไอ้แซมนี่โทรตามตั้งแต่6 โมงเช้า
อะไร
เอาเดี๋ยวเส้นเดี๋ยว สักการะอะไรก่อน เดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ ว่าเครื่องเสียง ราคา
ทำเครื่องเสียง
500,000 นี้มัน
ทำ
จะกระหึ่มขนาดไหน
งานเปิดงานศพงานอะไรเงี้ยโอ้
เยอะ
เรามาชมหลิวกงกันครับ เดี๋ยวจะลงจากรถแล้ว
เยอะ
เหลืออีกเวลา20 นาที
เหลืออีกเวลาอีก20 นาทีครับเราจะทำการแสดงครับ
มั่วซั่ว อะ
เห็นของคนอื่นพูดหน้าตู้ได้ไหม
ฮะ
เห็นของคนอื่นพูดหน้าตู้ได้ไหม
ตอนนี้มา4 คันแล้วครับ
เหรอ
บอกว่ามาประมาณ10 กว่าคันครับ
นี่ ผู้จัดการไงฮะ
เครื่องเสียงของเราก็นำโดย ครองศักดิ์งึมประโคนครับ Music Sound ดังที่สุดในโซนอำเภอบ้านกรวดของเราครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ
แบบ เอาแบบนันทวันหน่อยครับนันทวัน
เอาซื้อบัตรซื้อตั๋วจองเข้ามาข้างในเลยนะฮะ อีก 2-3 เพลง เราก็ลงสู่จอแล้วครับนันทวันมาเองครับวันนี้ จุก้าไม่เอาบองโปรนครับ กรุบกรุบគ្នាด้วย បាទ នេះណា โมกาลิวกง បាទ โซนอำเภอบ้านกรวด ขึ้นស្រុកឯង បាទ ของป่าชาติของเราเด้อ បាទ
พอแล้ว
ลืมหูดซิป ลืมหูดซิป ก้มเบิ่งของเจ้าของเลยนะผู้สาวเด้อ วันนี้รูดซิปหรือยังจ๊ะ อีแม่ อีแม่ อีแม่บ่มีซิป